สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนบ้านท่ามะนาว โรงเรียนบ้านท่ามะนาว จัดตั้งอยู่ตำบลท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เปิดสอนอยู่ในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ภายในโรงเรียนมีอาคารเรียนมากมาย โดยมีนางสศิธร คทาโภคิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ามะนาวค่ะ โรงเรียนบ้านท่ามะนาว มีครูผู้สอนทั้งหมด 10 ท่าน แบ่งออกเป็น ชาย 2 หญิง 8 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมอาคารเรียนอนุบาลกันเลยค่ะ อาคารเรียนอนุบาลจะมีทั้งหมด 2 ห้องค่ะ คือห้องอนุบาล 2 กับห้องอนุบาล 3 ห้องอนุบาล 2 จะมีเด็กทั้งหมด 17 คน ส่วนห้องอนุบาล 3 จะมีเด็กทั้งหมด 16 คนค่ะ ภายในห้องเรียนก็จะมีสื่อการสอนและมุมประสบการณ์ต่างๆ เพื่อให้เด็กได้เข้ามาเรียนรู้ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ยังมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้ลงความเห็นว่าให้สถานศึกษาปิด ตัวครูผู้สอนเอง นางสาวเปมิสานันท์เขียนสา มีความกังวล และเป็นห่วงเด็กๆที่จะไม่ได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จึงได้ออกแบบและสร้างนวัตกรรมออกเป็น 3 รูปแบบ คือ 1. On Hand 2. On Demand และ 3. การสอนแบบออนไลน์ค่ะ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand นะคะ จะเริ่มจากการจัดทำใบงาน แบบฝึกหัด แบบฝึกทักษะ ให้เหมาะสมกับพัฒนาการและช่วงวัยของเด็กปฐมวัยค่ะ โดยมีการจัดทำใบงานให้สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ที่เด็กควรได้รับ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำใบงานให้มีความน่าสนใจ น่าเรียนรู้ มีความสวยงาม กระตุ้นการเรียนของเด็กๆ และครูผู้สอนก็ได้คำนึงถึงผู้เรียนเป็นหลัก โดยได้มอบหมายให้งาน การบ้าน แบบฝึกในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ให้งานที่ยากและเยอะจนเกินไปค่ะ ต่อไปนะคะ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand คือครูผู้สอนได้สร้างสื่อมัลติมีเดีย วิดีโอการสอนให้สอดคล้องกับกิจกรรมตามใบงานที่ได้มอบหมายให้กับเด็กๆ ลงในช่อง YouTube แล้วนำไปเผยแพร่ลงในไลน์กลุ่มห้องเรียน และสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนและผู้ที่สนใจได้เปิดดูวิดีโอการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความเข้าใจ สร้างความสนใจในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนมากขึ้นค่ะ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสด ที่เด็กๆสามารถพูดคุย โต้ตอบสนทนา สื่อสารกับครูผู้สอนได้โดยตรงค่ะ โดยจะผ่านแอปพลิเคชัน LINE ที่ครูผู้สอนได้มีการนัดวันเวลาในการไลฟ์กลุ่มค่ะ เพื่อให้ผู้ปกครองและเด็กๆได้มาเรียนรู้ผ่านช่องการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อเป็นการสรุปเนื้อหาความรู้ในสัปดาห์นั้นๆ รวมถึงเป็นการที่ครูผู้สอนได้เห็นพฤติกรรม ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนและผู้ปกครองอีกด้วยค่ะ